ชุดนักเรียนนะฮะถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับโรงเรียนเป็นอย่างมาก และมีทุกโรงเรียนทุกประเทศในทวีปเอเชียเลยก็ว่าได้ และชุดนักเรียนนะฮะที่ขึ้นชื่อในทวีปเอเชีย นั่นก็คือประเทศเกาหลีใต้ จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม PjMok Channel วันนี้นะฮะทางช่องจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ 10 เรื่องของชุดนักเรียนประเทศเกาหลี ที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามที่สุดในโลก จะมีโรงเรียนอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย โรงเรียนที่1นะฮะโรงเรียนมัธยมปลายภาษาต่างประเทศยงอิน ที่นี่นะฮะเขาจะใช้เป็นโบสีเหลืองผูกกับตรงคอปกเสื้อ เพื่อแสดงความเป็นความรักและความหวานแหวว รวมไปถึงเสื้อผ้าที่มีชุดคลุมคล้ายสูทดูเป็นเกาหลีดีนะครับ โรงเรียนที่2นะฮะ โรงเรียนมัธยมปลายศิลปะคเยวอน โดยทางโรงเรียนคเยวอนนะฮะจะแบ่งชุดนักเรียนออกเป็น 3 แบบ โดยแบบที่1นะฮะจะเป็นเสื้อสีดำมีกระดุมอยู่ประมาณ 5 เม็ดนะฮะ แบบที่2คือมีสีแดงแล้วก็แขนก็สีแดงนะครับ แบบที่3ก็คือเสื้อสีแดงแต่แขนเนี่ยสีขาว แต่ทุกเสื้อทุกรูปแบบนะจะมีการใส่โบ โดยการใช้เนคไทนะครับผูกเป็นรูปโบเอาไว้ โรงเรียนที่3นะฮะ โรงเรียนมัธยมปลายสตรีคยองกี เป็นโรงเรียนที่สามารถปล่อยผมยาวได้ สามารถแต่งกายแบบอินเทรนด์แฟชั่นได้แบบสบายๆเลยนะฮะ เพราะเสื้อผ้าที่นี่ไม่ได้เน้นการผูกโบอะไร แต่จะใช้การใช้คอปกเสื้อเป็นตัวอธิบายที่มาของโรงเรียนแทนนั่นเองนะจ๊ะ โรงเรียนที่4นะฮะ โรงเรียนมัธยมปลายบันเทิงฮันลิน ที่นี่นะฮะเป็นโรงเรียนของเหล่าดาราเกาหลีทั้งหลายเลยก็ว่าได้ รวมไปถึงเหล่าเน็ตไอดอลเลย เน็ตไอดอลต่อไปพี่เจมบอกจะแซงนะครับ โรงเรียนที่5นะฮะ โรงเรียนมัธยมปลายเซนต์แมรี่ปูซานคล้ายๆปูไทยหรือเปล่า อร่อยดีถึงใจ เด็กใจทุกคนนะครับ โดยโรงเรียนปูซานที่ว่านี้นะฮะออกแบบมาคือเสื้อผ้านี่ยาวๆกระสอบทรายหรือเปล่านะครับแต่ก็ดูสวยงามดีนะครับ โรงเรียนที่6นะฮะ โรงเรียนมัธยมปลายภาษาต่างประเทศซุงนัม โดยโรงเรียนที่นี่นะฮะจะเน้นการทำชุดนักเรียนออกมาเป็นยูนิฟอร์มคล้ายกับสูทนะฮะ เพราะเนื่องจากประเทศเกาหลีมีสภาพอากาศที่หนาวมาก โรงเรียนเองก็เลยทำชุดนี้ออกมาแม่งซะเลย จะได้ไม่ต้องให้เด็กนั้นไปซื้อเสื้อกันหนาวมาใส่ จะได้ไปดูลกหูลกตาอะไรแบบนี้แม่งโคตรอินดี้เลยครับ โรงเรียนที่7นะฮะ โรงเรียนมัธยมปลายศิลปะชอนจู ต้องบอกก่อนนะครับว่าโรงเรียนแห่งนี้เป็นที่จบมาของซอฮยอนวง Girls' Generation นักร้องหญิงชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้นั่นเอง บางคนงงเอ๊ะใครวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันครับสคริปต์เขียนแบบนี้ โรงเรียนที่8นะฮะ โรงเรียนมัธยมปลายพื้นบ้านแห่งเกาหลีใต้ โรงเรียนนี้นะฮะมาแนวพื้นบ้านหน่อยดูจากกระโปรงสิครับลายเลยเต็มไปหมดเลย บ้านเราก็มีนะครับแบบนี้ แต่เมื่อนานมาแล้วนะครับ บ้านเราสนใจเป็นกระโปรงโจงกระเบนไหมครับดูเท่ดีนะครับโรงเรียนที่9นะฮะโรงเรียนมัธยมปลายสตรีเชฮวาต้องบอกกันครับว่าโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงสูงมากที่สุดในประเทศเกาหลีใต้และขึ้นชื่อมนุษย์แว่นมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับมองไปกันก็เด็กเนิร์ดที่นี่ก็เด็กเนิร์ดแว่นทั้งนั้นเลยนะครับแต่ละเนิร์ดเนี่ยและโรงเรียนที่10นะฮะโรงเรียนโซป้า ต้องบอกก่อนนะครับว่าโรงเรียนแห่งนี้มีแต่เน็ตไอดอลเต็มไปหมดเลย รวมถึงดารานักแสดง เอาเป็นว่าจะเรียนที่นี่ตังค์ต้องมีเยอะๆเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนเน็ตไอดอลทั้งหลายก็เป็นพวกนักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียงอะไรแบบนี้ และนี่นะฮะคือ 10 โรงเรียนในประเทศเกาหลีใต้ที่มีชุดนักเรียนสวยที่สุดในประเทศเกาหลี ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ หรือชอบมากๆฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ ถ้าคุณอยากดูคลิปจัดอันดับอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ